สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับมีความเคลื่อนไหวของกีฬาซีเกมส์นะครับกรณีที่กัมพูชาจะมาแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในช่วงปลายปีนี้ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ ความเคลื่อนไหวกีฬาซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเดือนธันวาคมนี้เมื่อวานนี้มีการประชุมหัวหน้านักกีฬาทั้ง สิบเอ็ด ชาติอาเซียนโดยมีคุณพิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะประธานสหพันธ์กีฬาซีเกมส์เป็นประธานการประชุมที่โรงแรมเดอะแกรนด์โฟวิง โดยทั้งหัวหน้านักกีฬากัมพูชาและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาไม่ได้เดินทางมาครับแต่ร่วมประชุมทางออนไลน์ ซึ่งกัมพูชายืนยันส่งนักกีฬาแข่งขันซีเกมส์ที่ไทย แจ้งจำนวนนักกีฬาประมาณ หกร้อย คนรวมเจ้าหน้าที่แล้วอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย คน ลดจำนวนจากเดิมที่รวมแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน
คือลดไซส์ลงได้อยู่ในสังคมของพวกเรานะครับ กีฬาเนี่ยเปิดประตูให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย งั้นเนี่ยอย่าสร้างปัญหาเองนอกกีฬาแล้วก็มากลายเป็นปัญหานี่มาเกิดกับเด็กนักกีฬา ซึ่งเด็กนักกีฬาเขาไม่ผิดด้วย
ถ้าสถานการณ์การเมืองระหว่างสองประเทศไม่ดีขึ้นและกัมพูชาไม่ได้มาแข่งขันจะมีผลกระทบกับเจ็ดชนิดกีฬาที่จะมีชาติแข่งขันไม่ครบสี่ชาติตามระเบียบอย่างไรก็ตามกีฬาใดที่มีแข่งขันแค่สามชาติจะให้แข่งขันได้ครับแต่จะมอบแค่สองเหรียญคือเหรียญทองและเหรียญเงินทุกสมาคมกีฬาที่เตรียมทีมจะไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่ากัมพูชาจะมาแข่งขันหรือไม่ นอกจากนี้ไทยเจ้าภาพยังเน้นย้ำที่ประชุมมนตรีซีเกมส์สิบเอ็ดชาติจะมีการสุ่มตรวจเพศเพื่อไม่ให้นักกีฬาประเภทหญิงที่มีฮอร์โมนเพศชายเกินเกณฑ์แข่งขันกับผู้หญิงขณะเดียวกันจะมีการตรวจพาสปอร์ตหลังได้รับการร้องเรียนจากบางสมาคมเคยมีกรณีนักกีฬาที่มาร่วมแข่งขันไม่ได้ใช้พาสปอร์ตประเทศตัวเองแต่ลงแข่งขันได้เพราะประเทศนั้นๆมีการออกหนังสือรับรองให้ลงแข่งแต่ซีเกมส์ครั้งนี้จะไม่มีกรณีที่เอานักกีฬาประเทศอื่นมาแข่งขันในนามประเทศตัวเอง
กีฬาบางกีฬาเอานักชกมาจากประเทศโน้นประเทศนี้ เอานักฮอกกี้มาจากประเทศโน้นประเทศนี้แล้วมาเล่นในนามประเทศตัวเองหรือบาสเกตบอลอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่นี่ เรามี gender test แน่นอนนะครับงั้นถ้ามีใครที่ ชอบใช้ตู้เย็นก็ก็ก็ลองดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่อายพวกเราพูดกันชัดเจนแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วทางเวียดนามก็รับทราบนะครับปัญหานี้
สำหรับซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ไทยเป็นเจ้าภาพใน สาม เมืองครับ กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ทิ้งท้ายที่การแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สามสิบหก เปิดฉากแล้วที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เมื่อวานนี้ครับ สำหรับการแข่งขันคู่เปิดสนามประเภทประชาชนรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี กองทัพบกแชมป์เก่าเสื้อสีเขียวขาวส่งอดีตทีมชาติไทยภัทรพงษ์ยุพดีพุทธิพงษ์ภักดีและจตุพลสิริอาจโดยมีพรชัยเขาแก้วเป็นผู้เล่นสำรองเจอกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ส่งอัศดินวงโยธาอดีตทีมชาติปรีชาคฤหัสถ์และปุรเชษฐ์ยอดแสนปรากฏว่าการท่าเรือเป็นฝ่ายชนะกองทัพบกแชมป์เก่า สองต่อศูนย์ เซตครับ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ และ สิบห้าต่อสิบสาม ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้อย่างสวยงามนัดต่อไปการท่าเรือจะพบกับมสวในวันนี้ ส่วนกองทัพบกจะเจอกับมสวในวันศุกร์นี้ครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ จะแข่งขัน เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาตามมาต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อน สวัสดีครับ